ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมสกาวกับเกม Evocreo นะครับ ก็อย่างในวันนี้เราจะไป สู้กับโคลิเซียมกันนะครับ ใช่ ไปโคลิเซียมตรงไหนวะตรงนี้ นี่จะเป็น Evocreo ตอนสุดท้าย แล้วก็ได้ ดีแล้วล่ะจบๆไปรำคาญ นะ ก็จะมี prop เป็นเสานะครับผมใน area แรก เสาหิน เสาไฟฟ้า น้ำพุ ไฟ แล้วก็ไอ้ลอยๆนี่ก็จาก prop ต่างๆนะครับ ใน area ต่างๆนะครับ ต่อกันเลยจากเมื่อกี้แล้วก็มาอันนี้ต่อ ไป ผมยังไม่ได้เดินจากตรงนี้ไปเลยนะครับ ยังไม่รู้ว่าข้างในมีอะไร แต่เสีย 1,000 แน่นอน ไป ตะแก่ เซฟก่อนเลย โอ้ อันนี้ ไอหัวแดง ตะลุง อ๋อโอเค โอเค โอ้ อันนี้Shadow Hive Boss มันต้องเรียงระดับตามนี้ใช่ไหมที่เราควรจะสู้ก็คือคนนี้ คนนี้ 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 แล้วก็คนนี้ แล้วก็คนนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ไปสู้กับผู้หญิง เสร็จปุ๊บไปสู้กับตาแก่ โคตรเก่ง แล้วก็สู้กับคนนี้ก่อน แล้วก็ไปสู้กับคนนี้ โอเค น่าจะเรียงระดับตามนี้ เอาละ โอ้ โอ้ ถ้ามาเราตรงนี้เหรอ ว้าว ก็จะเป็นสนามแบบนี้เลย ไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้วเหรอ เป็น prop ง่ายๆ เป็นสถานที่ง่ายๆนะครับ กองเชียร์ก็เหมือนเดิมทุกครั้ง <sighs> กูง่วงจริงนะเนี่ย กูง่วงมากเลย มา มา พร้อม กับการสู้ครั้งสุดท้าย แต่ไม่ท้ายสุด กับ Evocreo Coliseum ในตอนนี้ เวลก็ประมาณนี้นะครับผมนะ ผมก็ใช้ไอเศษกระจก ไอ Stone Ashes Stone อะไรนั่นแหละในการ จมูกกูตัน ในการ level up ไอพวกนี้นะครับ ก็หมาป่าผมก็99ละ ขายเวลหนึ่ง ผมจะเอาลูฟาทรุสของผมมานำแล้วกัน เพราะมันเป็นเวลน้อยสุดนั่นเองนะครับ มา จริงๆผมเคยคิดว่าถ้าทุกตัวเวล100กันนะค่อยมาสู้แต่ความขี้เกียจแล้วก็เวลาที่มันไม่ว่างของผมก็เลยไม่ได้เป็นแบบนั้น นะจ๊ะ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไร ดีน มา สู้กับมิสเตอร์ดีน โอเคมาป่าโอเวล89โอเคเอ้ย87โอเค โอ้94โคตรแรง แอดโมคานอนไป เยี่ยม กิกาเบอร์สกูจะบอกเบอร์สละกิกาบลัสไป แล้วก็ โอ๊ยเชี่ยละ เออ จิ้ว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 สกิดที่ติ่งมันไป ตายไปซะ จบสักที แค่คนแรกอะ แค่คนแรกอะ กูก็ตายไปรู้กี่ร้อยรอบแล้วมันมีตั้ง5ตัวเลยมั้งเนี่ย ใช่ไหมพอยิมล่าสุดมันมีกี่ตัว5ป่ะ และลูฟาทาลุสเนี่ยที่กูมั่นใจว่ามันเก่งกาจนักหนาเนี่ยแม่งตายเป็นผักปลามันตายแบบ ระเนระนาดเลย เออาตายเออาตายเนี่ย โชคดีนะที่กูจะมีไอ้พวกฮิวสำรองแล้วนี่เป็น10กว่าอัน ไม่รู้พอเปล่า ขอมันพอเหอะนะ มาต่อกัน เอาเชียลืม save อีก โอ้ มีโอโมริผู้หญิงที่เจอตรงนั้นนี่หว่า อย่าบอกนะว่าเอาไอ้ตัว prop ที่มันแบบว่าใส่ชุดแปลกๆมาสู้กับเราให้หมดเลยอะ น่าจะใช่นะครับ น่าจะนะ น่าจะใช่ โอเค เอาว่ะ โอ้โหแลนสไลด์ คือ มาชนะแล้วตอนนี้ต้องชนะแหละตีเป็น100ขนาดเนี้ยไอ้หาก เลือดโอ้โหเลือด400โกงเขาซะเยอะตีเขาซะเยอะมึงก็ชนะแล้วลูกเอ้ย ไป Earthquake โอเคอีกทีเดียวชนะแน่ ตายซะ ต้องงี้สิมันต้องงี้สิ มา ชนะเว้ย ขอบคุณครับแม่ผมขาว เหลือเท่าไหร่วะเนี่ยฮะ โอเค ฮิวไป ลบ โอเค ลบ โอเค มา ตัวต่อไป เข้ามาแล้ว โอ้ตื่นเต้นเหลือเกิน กูจะหลับได้ตลอดเวลา ทาคุ ทาคุ ทำไมมึงทำผมแบบเนี้ย ไม่นะ โอ้พูดใหญ่เลย พูดใหญ่เลยมึงใส่ผมตามกูชิบหาย ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เหมือนทุกอย่างเลย ทาคุคุงโอ้101โอ้โห เยอะจังล่ะ คือ Solar Flare อุ้ยแรงจัง เวลมันเกิน100ด้วยเหรอวะ กูเพิ่งรู้นะเวลมันเกิน100ด้วยอะแล้วมันมาว่าวทุกอย่างเลยวะ กูจะตื่นเต้นอะไรขนาดนี้ไหมนะไม่มีอีกแล้วเลยนะ เฮ้ย มึงบ้าเปล่า โอ้จะโดนท่านี้ด้วยเพื่ออะไรวะ โอ้ตอนช็อตอยู่นั่นแหละยิงเป็นอยู่ท่าเดียวไงวะเฮ้ยว่าวอีกแล้วอะไรของมึงวะเฮ้ย คือมันเป็นบอสันนะครับคือเฮียอะไรกัน มึงจะว่าวทุกช็อตไม่ได้นะเว้ย มึงจะตีว่าวทุกท่าไม่ได้ โคตรแรงเฮีย โดนสักทีบ้างอะโดนไป แอดโมแคนนอนนี่เป็นส้งตีนอะไรวะ ว่าวทุกดอกว่าวทุก อันเลยเว้ย แล้วมันก็ยิงเป็นอยู่ท่าเดียวหรือไงวะ Photon Shot เนี่ย เคยคิดที่จะใส่ท่าอื่นใส่กูไหมฮะ ถ้าที่มันแบบดูฉลาดกว่านี้ ไป อะไรเนี่ยอิมชลีนโอ้ย โอเคคาออสเยี่ยมเลย แต่ติดหลับ ผมเกลียดท่าหลับมากกว่าท่าทางด้านอื่นอีก แล้วผมเกลียดการตีไม่โดนมากเลย มา2ดาวกับ10ดาว โอ้ติดพิษอีก จะอุตส่าห์เนาะมึงเนาะ มา มึงให้กูติดพิษใช่ไหมมึงติดทุกอย่างที่กูเป็นเลย เอ้ยมึงติดทุกอย่างที่กูมีเลยมา โอ้พิษแรงมาก ฮิวมาเยี่ยม พิษน่าจะหายได้ไม่ช้าหรือเปล่ามึงติดพิษนานจัง แอซิดอีกเฮ้ยพิษซ้ำอีกรอบแล้วเฮ้ยนานมาก โอ้แซนบ้านว่าวยังว่าวที่ดูดิถ้าไม่ควรจะพลาดอ่ะ คืออะไรวะ ใส่แม่งโหติดทุกอย่างเลยกูทีนี้ ตายซะไม่นะโอ้ไม่เป็นไรติดหลับโอ้โห หลับตีไม่ได้ชิวพิษ ติด burn ใช่ไหมเนี่ย มันไม่ติด burn เหรอเมื่อกี้มันเหมือนมันคือติด burn วะ ลองช่างมันแล้วกัน มันติดหลับอยู่อะ แต่กูมีนี่ไง กูใช้นี่ได้เห็นไหม ติดพิษอีก ตายซะเมาอีกแล้ว ตายซะ ไม่ตายถ้าที่โคตรพ่อโคตรแม่แรงนี้ไม่ตาย ทำไมวะ ตายซะโอ้ไม่ตาย ไม่ตาย อะไรของมึงวะอะไรของมึงวะเฮ้ย ตายไปซะ ตายซะ ตายซะมันเกี่ยวที่ดาววะ น่าจะใช่นะครับน่าจะเกี่ยวที่ดาวด้วยยิ่งดาวเยอะยิ่งเก่งใช่ไหมโหลำเอียงว่ะ คืออะไรวะยิ่งดาวเยอะยิ่งเก่งอะเพื่ออะไรวะ โอ้โห125โคตรแรงเลย มาหมา99 99ไม่หนีทำไมวะ โอ้เบ้าอีกเลย ทำไม มึงตีใครเขาไม่โดนเลยวะโลก โอ้ย ไป โอเคหมา วัดกันเลยว่าไฟมึงกับไฟกูไหนแรงกว่ากันชิบหาย มา ชิบหายแล้ว Vortex โคตรแรงอะท่าเนี้ยคือบอก แล้วมันแรง คือแต่กูแรงเหมือนกัน ฟิชชิ่งนั่นแหละ กูชนะแล้วไอ้โง่ถ้ากูไม่พลาดถ้ากูไม่ miss โอ้โห miss ทำไมล่ะลูกเอ้ย miss ทำไมเนี่ยชนะแล้วจะชนะอยู่แล้วนะ ตายซะตายไปซะ ตายซะ ตายไปซะ เวล100ขอบคุณมากครับ ขอบคุณจริงๆครับขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณจากใจเลยนะครับขอบคุณมากกูเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้กูโคตรเหนื่อยเลยชิบหายเหนื่อยกับอะไรของมึงวะอย่างเงี้ย เข้าใจไหมที่มันไม่ควรจะนั่นน่ะแต่มันก็ควรแล้วมันก็นั่นน่ะ โคตรเหี้ยเลย เอาบั๊กอีก บั๊กอีกเหรอ สวย มาเจสตรีม โอเคไม่เป็นไร High Gravity Focus Power ช็อกไป Sonic Boom ช็อกไป เอาติดพิษด้วยเหรอ โอ้โหพิษแรงมากโอ้โหพิษแรงมาก สวยล้างพิษออกไปซะ เยี่ยม โอ้โหใช้ท่าใส่กูอีกตายไหมเนี่ยตายไหมเนี่ยตายไม่ตายหรอ โอเคเปลี่ยนตัว เยี่ยมไปกระดอมมา ครัชไป ฟิชชิ่งไม่ ติดพิษป่ะ สวย มาฟอร์แคนนอน ว่าวอีกเอ้ยไม่ใช่ว่าวบักอีก นั่นละตายดีมากลูกเอ้ยฆ่ามันซะ โอเค level up คนละนิดคนละหน่อย ไม่เปลี่ยนตัวท้ายละลาบงกะ ถ้าเพื่อนอย่างกูจะชนะท่าพิษได้ไหมเนี่ย ติดสปอร์ติดบรายโอเคติดเบิร์นซะมึงอะ พิษไป นั่นแหละ เยี่ยมไปเลย โอเคขอยีนหน่อยไม่ต้องหรอกมั้ง เราดับอยู่นี่ว่ะว่ะ โอ้ติดพิษอีกอยากจะอุตส่าห์นะมึงเนี่ย ตายติดหลับติดพิษโอ้หน้าหนาทุกตัวเลย ตัวไหนอ่ะนี่มาลุฟฟันทะลุมาตื่นแล้วสู้มันลูก ถึงมึงจะหลับอยู่แต่มึงต้องตื่นแล้วเด้อ แน่ เลเวลโดยที่ไม่ต้องตี โอเค จะยังไงก็เป็น big fan ใช่ไหมดีมากเลยไอ้หนู นี่สิ big fan ตัวจริงนะ เวลเกือบเต็มชิบหายด้วย มา คืนชีพขึ้นมาจากความตายซะมึงอะ มา ไป สู้โลด เจอใครเจอกับ โอ้เอลเดรียอีกแล้วคนที่ ให้เซเนสคี อันนั้นกับเรานี่คนนี้นั่นเองนะจ๊ะ คิดถึงจังเลย ไม่ได้เจอกันแป๊บเดียว หรือไม่แป๊บ ไม่รู้เหมือนกัน สวยตายไปซะ เยี่ยม ไม่ต้องกลัวลูกเลือดเหลือหนึ่ง ใช่เลือดเหลือหนึ่ง สตูดิโอ ตายซะ เยี่ยม ชนะสักที โอ้ได้ตังหมื่นเลยเหรอ พูดก็ไม่ชัดยังจะพูดมากอีกมึงเนี่ยไปซะ โอ้ยเหลือกี่ตัววะคลิปนี้เป็นชั่วโมงแง่เลย ใช่กูกลัวงั้นเหมือนกัน คลิป1 ชั่วโมงงั้นเลย ไม่เลวนะ ใช่แล้วคนตัดคือใคร ก็ไม่เลวไงล่ะ ไม่เลวเท่าไหร่ ใช่กูคุยกับใครเนี่ยชิบหาย มาฮิวให้หมด โอเค ขอแค่5 คนได้ไหมสู้ไป3แล้วปะ น่าจะใช่นะครับสู้ไป3แล้วน่าจะเหลืออีกแค่2นะครับ ขอ5 คนพอใจสู้คนถือกุญแจทั้งหมดมันก็ไม่ไหวหรอกนะ เฮ้ย กูใช่แน่เลยว่ะ อ๋อ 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 เวรกรรมเวรกรรม บอกเลยสู้ตัวสายฟ้าแมวกูเป็นคงกระพันเว้ย ตายแน่พวกมึงอะสู้ไม่ได้หรอกแมวกูเก่ง แมวกูเก่งหมอ โอเค โอ้ยสู้กับคนแต่ละคนนี่มัน น่ารำคาญจังว่า สวยเลย เมื่อไหร่จะจบสักทีวะเนี่ยกูเบื่อแล้วนะ ใช่บอกตรงว่าเบื่อมาก เบื่อมากเลยแหละ เอาตรงนะนั่งดูสีแห้งยังสนุกกว่ากูบอกเลยตอนเนี้ย แกมมาโอ้ยติดพิษด้วยสุดยอด แต่มึงก็ตายเหมือนกันนะสุดยอดอะตายซะไอ้โง่ เย้ เย้ กูบ้าไปแล้วโอ้ได้ XP 0เพื่ออะไรวะ มีฮิวเว้ย ติดพิษ2เยี่ยม เลยเท่าไหร่770,000 70 My power โอ้โห สุดยอด โคตรพ่อโคตรแม่เบิร์นแล้วก็โคตรพ่อโคตรแม่พิษ ขยันติดนะพวกเนี่ยเครืออ๋อ126แบบหนึ่ง เป็นไปไม่ได้เดี๋ยวอันนี้เลยดีกว่า นี่สแต็กไปเลย ใช่ไหม ฮิวไปเหรอ ไม่ติดเบิร์นเหรอ ถ้าจะให้กูสู้อย่างนี้อีกครั้งหนึ่งกูไม่สู้หรอกนะ แบบสู้ใหม่อ่ะ กูจะไปนั่งดูคลิปตัวเองแล้วก็ นั่นแหละไม่สู้แล้วแหละ แล้วถ้าแบบว่าอนาคตแบบว่าเท่าดังๆแล้วแบบว่ามีคนบอกพี่ครับ พี่ครับพี่ครับพี่ครับพี่คะ เล่นเกมเฮี้ยนี่ดูอีกหน่อยอีกได้ไหมคะ ไม่ครับ ไม่มีวันครับ ทำไม่ได้ครับผมไม่อยากครับเพราะกูเกลียดเกมนี้ครับ คิดได้ยังไงอ่ะฮะ เฮีย การสู้สุดท้ายคงมีคนสู้เป็นแสนคนแล้วกูคนเดียวเนี่ยนะมึงบ้าเปล่า สู้มากี่คนแล้วเนี่ย5 คนแล้ววะ แล้วไม่รู้ว่าจะชนะตอนไหนด้วยเนี่ย กูเสียของมาเป็นแสนล้านบาทแล้วนะ ไม่ถึงหรอกเวอร์แต่ก็นั่นเยอะอยู่ดีแหละจ้ะ ฮิวหน่อย โอ้ยแล้วแกมมาถ้ามันโอ้ย My Power ถ้ามันเบาแต่มันน่ารำคาญตรงที่มันติดสถานะนี่แหละ ตาย ไม่ได้เวลเหรอ โอ้ตาย เฮ้ย เฮ้ย มีอ่านว่าอะไร มันอ่านว่าอะไร กูตื่นเต้นขึ้นมาแล้วสิ มิเซน ใช่ไหม ไมสันไมสันก็ได้ใช่ นักมวยเปล่านั่นมันไม้ไทสันชิบหาย โอ้โห กูติดพี่ตายอ่ะ ชิบหายแล้วเว้ยนี่ตัวนี้เลย สู้ได้แน่นอน ลูฟาทาลุช ของฉัน แอนมอลคานอนไป สวยกิกาบัส กิกาบัสถอย เฮ้ออะไรวะ อะไรของมึงเนี่ย ต่อกันเลย เมื่อกี้มีปัญหาทาง นิดหน่อยเกี่ยวกับพื้นที่ในเครื่องกูแล้วก็ คลิปนิดหน่อยแต่ตอนนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้ว นะจ๊ะ มาให้มันจบๆไป กับ ไมสัน อ่านว่าอะไรวะ ตาย สวย จบแล้วใช่ไหม ชนะแล้ว ว้าว พอร์ตลิงก์ โอเค อุ้ย โอ้มีทางตรงนี้ด้วยเหรอ อู้ เดินยาวนะมึงอะ โหเครื่องสำหรับไอ้ บันทึกEvoking Master เหรอ โอ้จบแล้ว กูไม่อ่านเว้ยกูไม่อยากรู้ว่าพวกมึงเป็นใครกัน ในที่สุดผมก็ได้เป็น Evoking Master เรียบร้อยนะครับ โอเค ฮาชิว ดูโอเคไม่เคยเกม แล้วก็ ติดตามในไอ้ Facebook Page ด้วยนะครับ ว่าจะมีอะไรอัปเดตต่อไปนะจ๊ะ นี่น่าจะเป็นตอนสุดท้ายนะครับ ที่ ตอนสุดท้ายละนะครับ มันชี้ไปทางไหนลูกศรนะชี้เอ๋อเปล่า นะครับชี้ตอนท้าย ไม่ได้มีอะไรแล้วเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ผมจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเจอกันใหม่ตอนหน้าผมนะ เพราะว่า Evocreo น่าจะมี จับไอ้ไมสันตัวนั้นด้วยนะครับแต่ผมไม่รู้มันอยู่ที่ไหนเนาะ เอาว่าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับเจอกันครับผม ขอบคุณที่คอยติดตามจบทุย